สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องกัมพูชาพี่น้องชาวกะเหรี่ยงและพี่น้องชาวลาหูเลยครับ นะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้นะครับผมมีข่าวหลายประเด็นจะมานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ นะครับวันนี้มีการปะทะสู้รบกันหลายพื้นที่นะครับในพื้นที่รัฐกสินและในพื้นที่ รัฐต่างๆนะครับก็ยังมีการปะทะสู้รบกันอยู่นะครับ ครับก็มาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับวันนี้ก็มีการปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐกสินนะครับ วันนี้นะครับทางกองทัพเอกราชกสิน เค ไอ เอ นะครับก็ได้บุกโจมตีลานตรวจของตำรวจพม่าที่อยู่ทาง หมู่บ้านนะครับก็อยู่ทางตอนเหนือของรัฐกสินนะครับ วันนี้นะครับเวลา เก้านาฬิกานะครับกองทัพเอกราชกสิน เค ไอ เอ กำลังพล ห้าสิบ นายนะครับก็บุกไป เผาลานตรวจของตำรวจพม่านะครับที่ตั้งอยู่ ทางตอนเหนือของรัฐกสินนะครับก็ทำให้มีการปะทะสู้รบกันเล็กน้อยนะครับก็ทำให้ทาง ตำรวจพม่านั้นนะครับไล่ ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป นะครับก็ทำให้ทาง กองทัพเอกราชกสิน เค ไอ เอ นะครับก็ได้เข้าไปเคพื้นที่นะครับและ เผาทิ้งนะครับลานตรวจของตำรวจพม่าที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐกสินนะครับก็ทำให้ทาง กองทัพเอกราชกสิน เค ไอ เอ นะครับก็เข้าไป เผาทิ้งทั้งหมดนะครับลานตรวจของตำรวจพม่านะครับที่อยู่ทางตอนเหนือของรัฐกสินนะครับก็ทำให้ ทางตำรวจพม่านั้นนะครับ หนีออกจากพื้นที่ไปนะครับไม่อยู่แล้วนะครับในพื้นที่ ลานตรวจนะครับก็มีการปะทะ เพียงเล็กน้อยนะครับไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับของ ทางตำรวจพม่าและทางกองทัพเอกราชกสิน เค ไอ เอ นั้นก็ปลอดภัยกันดีทุกคนนะครับนี่ก็เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่รัฐกสินครับพี่น้องครับ ครับก็มารู้ข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับวันนี้ก็ยังมีการปะทะสู้รบกันอยู่นะครับในพื้นที่ รัฐฉานภาคเหนือจังหวัดจอกแม่นะครับ การปะทะสู้รบกันติดต่อกันหลายวันนะครับในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับทาง กองทัพ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพบ้านะครับก็ยังมีการเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐฉานภาคเหนืออย่างต่อเนื่องนะครับ ในพื้นที่จังหวัดจอกแมนะครับก็มีการปะทะสู้รบกัน สามวันติดต่อกันนะครับในพื้นที่ว่าน การปะทะสู้รบกันในพื้นที่ว่านหูสนนะครับก็อยู่ในจังหวัดจอกแม่นะครับก็ที่ เป็นฐานที่ใหญ่ที่สุดนะครับของกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับที่มีอยู่ในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับที่ในหมู่บ้านหูสนแห่งนี้นะครับก็ได้มีการปะทะสู้รบกันอย่างหนักนะครับทาง กองทัพ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพว้าแรงนะครับก็ยังเสริมกำลังเข้ามาอย่างในพื้นที่นะครับ ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ อาร์ ซี เอส นะครับก็แบ่งกองกำลังออกไปหลายส่วนนะครับเพื่อที่จะไป หลักเล่นงานนะครับทางกองทัพ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพว้าแรงนะครับที่ไม่ยอมหยุดนะครับพยายามเสริมกำลัง เข้ามายึดพื้นที่ว่านหูสวนให้ได้นะครับแต่ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับก็มี กำลังพลเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับและ วางกองกำลังไว้หลายส่วนนะครับเพื่อที่จะหลักเล่นงานทางกองทัพ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพ ว้าแรงนะครับ วันนี้นะครับก็มีรายงานข่าวจากพื้นที่จังหวัดจอกแมรัฐฉานภาคเหนือนะครับ วันนี้นะครับทางกองทัพ เอส พี พี ที เอ็น แอล เอ และกองทัพว้าแรงนะครับได้เสียชีวิตไปสิบห้ารายและ ได้รับบาดเจ็บ ห้ารายนะครับนี้ก็เป็นรายงานข่าว จากพื้นที่จังหวัดจอกแมรัฐฉานภาคเหนือนะครับ ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน อาร์ ซี เอส นะครับลูกน้องของเจ้ายอดศึกนั้นนะครับตัวเลขก็ยังไม่ ชัดเจนนะครับว่ามีผู้เสียชีวิต กี่รายและมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปกี่รายนะครับก็ รอฟังข่าวจากพื้นที่จังหวัดจอกแมอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ การปะทะสู้รบกันในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือและรัฐฉานภาคกลางนะครับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็ไม่เห็นด้วยนะครับการ สู้รบกันนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ต้องจบด้วยการเจรจาหาทางออกร่วมกันนะครับถึงสองกองทัพ สภากอบกู้รัฐฉานและกองทัพ เอส พี พี นะครับผู้ที่หักหลังชาติบ้านเมืองนะครับจะเจรจา หาทางออกร่วมกันได้หรือไม่นะครับก็ รอติดตามครับพี่น้องครับ ครับนะครับก็มาดูข่าวประเด็นที่สามกันต่อนะครับ ค่ายของกองกำลังปฏิวัตินะครับตำบลเอราบดีถูกบุกค้นนะครับ กองสกายนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ทางกองทัพพม่านะครับก็ได้บุกโจมตีฐานทัพพันธมิตรทางตอนใต้ กองกำลังปฏิวัติ เอ อาร์ เอ นะครับในเมืองอิราบตีนะครับเมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช้าของวันนี้นะครับ ชาวบ้านได้กล่าวนะครับบอกว่ามี กองกำลังทหารพม่านะครับเสริมกำลังเข้ามาด้วยกันนะครับ รถแปดคันรถนะครับและเข้ามาโจมตีนะครับทางกองทัพพันธมิตร ว่ากองกำลังป้องกันประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เมืองอิราบดี การเข้ามาโจมตีทหารพม่าครั้งนี้นะครับก็ทำให้ทางกองกำลังป้องกันประชาชนนั้น ไล่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับเนื่องจากกองทัพพม่านั้นมา มีจำนวนมากกว่านะครับก็ทำให้ทาง กองกำลังป้องกันประชาชนนะครับก็ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ การปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับก็มีรายงานข่าวว่าทางกองกำลัง ป้องกันประชาชนนะครับได้รับบาดเจ็บไปสามรายครับทางกองทัพพม่านั้น เป็นผู้ที่มาโจมตีนะครับก็ไม่มีรายงานนะครับว่ากองทัพพม่าได้รับบาดเจ็บหรือว่า เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองอิราวดีนะครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่าก็มีสายข่าวครับพี่น้อง พยายามปล่อยสายข่าวไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับในพื้นที่ เขตภูมิภาคและในพื้นที่รัฐต่างๆแล้วนะครับเพื่อที่จะไป หาที่ตั้งของกองกำลังป้องกันประชาชนนะครับกลุ่ม พี ดี เอฟ และกลุ่ม ซี ดี เอฟ ต่างๆนะครับที่มีอยู่ในพื้นที่ ทั่วประเทศพม่านะครับก็ทำให้วันนี้ทางกองกำลัง พี ดี เอฟ ซี ดี เอฟ ต่างๆนะครับต้องระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้นนะครับเพื่อไม่ให้สายข่าวของกองทัพพม่านั้น มารู้ที่ตั้งนะครับถ้ารู้ที่ตั้งทีไรนะครับกองทัพพม่าจะเข้าโจมตีทันทีนะครับเหมือนเช้าของวันนี้ เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่กองทัพพม่าเสริมกำลังขบวนรถแปดคันนะครับและเข้ามาโจมตี ทางค่ายของกองกำลังป้องกันประชาชนนะครับที่ในเมืองอิตาบตีนะครับก็ทำให้ ทางกองกำลังป้องกันประชาชนนั้นได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับนอกจากกองทัพพม่า มากันถึงแปดคันรถนะครับมีจำนวนคนที่มากกว่านะครับก็ทำให้ทาง กองกำลังป้องกันประชาชนนะครับถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ ในเวลาต่อมานะครับก่อนกองทัพพม่าจะถอนกำลังออกจากพื้นที่นะครับก็มีการ เผาทิ้งนะครับ ค่ายของกองกำลังป้องกันประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ แห่งนี้นะครับก็ทำให้ค่ายของกองกำลังป้องกันประชาชนนะครับได้ ถูกไฟไหม้นะครับได้รับความเสียหายไป เกือบทั้งหมดนะครับก็ทางกองกำลังปีกองกำลัง พี ดี เอฟ หรือว่ากองกำลังป้องกันประชาชนนะครับก็ต้องไป หาที่ตั้งใหม่นะครับในพื้นที่บนภูเขาหรือว่าใน บนดอยนะครับเพื่อที่ ไกลจากผู้คนและไม่มีผู้คนอยู่ใกล้นั่นเองครับก็จะได้ปลอดภัยนะครับสำหรับกองกำลังป้องกันประชาชนครับนะครับก็มาปิดท้ายเลยข่าวการสู้รบในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ครับ วันนี้นะครับทหารพม่าจำนวนแปดนายนะครับถูกสังหารในพื้นที่ การสู้รบในเขตลูปลายานะครับ ว่ากันว่านะครับศพของทหารพม่าถูกทิ้งลงในถุงขยะ รัฐกะเหรี่ยงนะครับตำบลลูปลายานะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กล่าวว่ามีผู้เสียชีวิตแปดรายและ อีกหกคนได้รับบาดเจ็บในการปะทะกันนะครับในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับกองพลที่หก ปะทะสู้รบกับกองทัพพม่ากองร้อยที่สองแปดสามนะครับซึ่งตั้งอยู่ ตำบลไซ ยกยีนะครับ และกองทัพป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ที โอ นะครับก็มีการปะทะสู้รบกันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ การปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ จากการปะทะสู้รบกันครั้งนั้นนะครับทำให้ทางกองทัพพม่านั้น สูญเสียนายพลไป หนึ่งรายนะครับและ ทหารอีก เจ็ดรายนะครับทั้งหมดก็เป็นแปดรายนะครับ วันนี้นะครับทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU นะครับก็ออกมาเปิดเผยถึง การสู้รบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของกองพลที่หก เค เอ็น แอล เอ นะครับ กองทัพพม่านะครับได้เสียชีวิตไปถึงแปดรายนะครับรวมถึงนายพลด้วยหนึ่ง รายนะครับแต่ก็ ทางท่านพม่านั้นไม่ยอมเก็บศพทหารไปทำพิธีทางศาสนานะครับกับ เอาใส่ถุงลำนะครับแล้วก็ไปทิ้งในสุสานแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ของ กองพลที่หกนะครับวันนี้ก็ทำให้ทางทหารพม่านั้นตายอย่างเหมือนหมูเหมือนหมานะครับพี่น้องครับไม่ได้ มี อะไรดีกว่านี้แล้วนะครับ วันนี้นะครับการปะทะสู้รบกันก็เลยเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพ ปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และกองทัพป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ นะครับ การปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับนอกจากกองทัพพม่านั้นไม่ยอมหยุดนะครับพยายามเสริมกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่ ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และกองทัพป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ นะครับนี้ก็เป็น พื้นที่ดูแลของนะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU ทั้งหมดนะครับที่มีการปะทะสู้รบกันเกิดขึ้นครับ แม้กองทัพพม่านะครับประกาศหยุดยิงนะครับแต่ก็วันนี้ก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับ การหยุดยิงของกองทัพพม่านั้นนะครับก็เป็น เพียงแค่การหลอกลวงพี่น้องชาวบ้านและพี่น้องชาวโลกนะครับว่ากองทัพพม่า หยุดยิงเป็นเวลาห้าเดือนนะครับแต่ก็ยังมีการเสริมกำลังเข้าพื้นที่รัฐต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยัง ไม่ได้หยุดอย่างที่คิดนะครับ กองทัพกองทัพพม่านะครับวันนี้ก็ไม่มีใครเชื่อนะครับว่าจะหยุดยิงอย่างที่ประกาศไว้นะครับก็ ไม่ได้หยุดยิงนะครับก็มีการเสริมกำลังเข้าพื้นที่ และมีการสูญเสียเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่รัฐต่างๆครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับกองทัพพม่าสูญเสียนับพันคนนะครับแต่ก็ยังไม่หมดสักทีนะครับ กองทัพพม่านะครับมีกำลังพลอยู่ประมาณห้าแสนนายนะครับและมีกำลัง พลสำรองอีกนะครับนี่แหละครับก็ทำให้กองทัพพม่านั้น ยังไม่หมดไปจากโลกนี้นะครับ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลัง พี ดี เอฟ ต่างๆนะครับต้องเข้าร่วมและสามัคคีกันรวมกันเป็นหนึ่งนะครับและ ขับไล่กองทัพพม่าทุกคนทุกแห่งนะครับถ้าวันนั้นมาถึงนะครับหมดแน่ครับกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหลายนะครับวันนี้ รู้เหมือนว่าทางกองกำลัง กลุ่มชาติพันธุ์และกองกำลัง พี ดี เอฟ ต่างคนก็ต่างสู้นะครับไม่ได้ สู้ไปพร้อมกันนะครับทั่วประเทศนะครับก็ รอวันนั้นนะครับพี่น้อง กองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหลายจบแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ